คุณนพพงศ์ค่ะจากขอนแก่นน่าจะเป็นความคืบหน้ามาสอบถามเรื่องของไฟฟ้าช็อตวัวตายบอกว่าไม่คืบหน้าเลยเหมือนร้องทุกข์มาในรายการสวัสดีค่ะคุณนพพงศ์คะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ไฟฟ้าช็อตวัวตายอันนี้เกิดเหตุนานหรือยังคะ
อยู่ที่อำเภอพลนะครับเป็นไฟฟ้าแรงต่ำนะครับ
อืม
ช็อตที่เสา คอนกรีตนะครับ ผมไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมขอนแก่นแล้ว
ค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรมก็ โยนเรื่องมาให้ศูนย์ดำรงธรรมเมืองพล ประสานงานต่อตอนนี้เรื่องมันเงียบไปเลยนะครับ หลายเดือนแล้ว
เอ อ
หลายเดือนแล้วด้วย
ไฟฟ้าช็อตวัวคุณตายใช่ไหม
ครับผม
คุณไม่ไปร้องทางการไฟฟ้าอำเภอพลล่ะ
เขาก็การไฟฟ้าเขาบอกว่ามันไม่เป็นหน้าที่รับผิดชอบของเขาครับ เขาว่าเกิด จากสายที่สายเมนที่เข้าบ้านนะครับ
เอาแล้วไฟ
รั่วว่างานเป็นของชาวบ้านให้ผมไปเล่น กับเจ้าของบ้านครับ
อ๋อก็ต้องเรียกถ้าอย่างนั้นต้องเรียกเอาจาก เจ้าของบ้านแหละ ถ้าว่า
อืม
คือไฟฟ้ามันจะมีไฟฟ้าอย่างนี้ฮะหนึ่งไฟฟ้าที่อยู่นอกมิเตอร์ ถ้ามันไปรั่วตรงไหนอันนี้การไฟฟ้าต้องรับผิดชอบแต่ถ้ามันอยู่ในมิเตอร์ไปแล้วกระจัดมิเตอร์เข้าบ้านเข้าไปแล้วมันไปรั่วทำให้คนตายคนเจ็บเจ้าของบ้านนั้นจะต้องรับผิดชอบ ในเหตุที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
สายออกจากมิเตอร์ขึ้นไปเนี่ยเขาบอกอย่างนั้นนะครับการไฟฟ้าก็บอก
เราก็ต้องเรียกเอาจาก ใช่นี่ไงมันถึงมันเป็นสองส่วนไงครับถ้าอยู่นอกมิเตอร์เป็นเรื่องการไฟฟ้าแต่ถ้าอยู่ในมิเตอร์แล้วมันรั่วทำให้ใครเจ็บใครตายนะครับทรัพย์สินเสียหาย
สายเมน
เป็นเรื่องของเจ้าบ้านจะต้องรับผิดชอบครับประมาทเป็นเหตุประมาทนะ ลุงคุณนพพงศ์คุณก็ต้องไปเรียกเอาจากเจ้าของไฟนั่นแหละครับไฟ
ตอนนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบ
อืม
คนใครทำให้รั่วนะครับ
มันเป็นอยู่ที่เสาคอนกรีตอยู่นะครับ
อ้าวทีนี้ไงถึงบอกว่ามันมีเจ้าของ
ในคอนกรีตไม่ได้ออกจากบ้านเขานะ
แล้วมันเป็นไฟนอกมิมันก็อย่างที่บอกครับว่ามันอยู่
ครับ
ใช
ข้างในหรืออ่ยู่ข้างนอกอะครับ
มันอยู่ที่เสาครับมันยังรั่วอยู่ที่เสาไฟฟ้านะครับรั่วเสาคอนกรีตน่ะเสาไฟอ่ะ ยังไม่เข้าบ้านเขานะครับ
ยังไม่เข้าบ้าน
แต่มันออกจากมิเตอร์ไปแล้วหรือยังอะคะถ้ามันออกจากมิเตอร์ไปแล้วที่จะโยงไปบ้าน
ใช่
เอางี้คุณนพพงศ์เหตุเกิดเมื่อไหร่ครับ
อืม
เกิดนานแล้วครับเป็น5 เดือนกุมภานะมั้ง
แล้วคุณไปยื่นเรื่องที่การไฟฟ้าแล้วยังครับ
14กุมภาผมยื่น่เรื่องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมขอนแก่น
ยื นการไฟ เอาเถอะเอาไปที่การไฟฟ้าก่อน
ร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมขอนแก่น
อืม
แล้วมันเงียบใช่ไหม
ผม ไม่ได้หยุดไม่ไปเพราะเขาไม่
เรื่องเงียบใช่ไหม
เขาปัดความรับผิดชอบไปแล้วการไฟฟ้านะครับ
มัน
ครับผม
อืม
คืออย่างนี้ครับ ผมว่าต้องกลับมาที่เดิมครับคุณนพพงศ์ครับว่าเขาปฏิเสธความรับผิดชอบเนี่ยถ้าไฟมันเป็นอยู่ที่กับการไฟฟ้ามันยังไม่เข้าบ้านคนน่ะ การไฟฟ้าก็ต้องรับผิดชอบสิครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเขาไม่รับผิดชอบทีนี้มันจะต้องมาดูกันว่าถ้าคุณไม่รับผิดชอบแล้วเขามาดูที่เกิดเหตุไหมว่ามันเป็นไฟของใครเขามาไหมไฟฟ้ามาดูไหม
เอามาไฟฟ้าเป็นคนมาทำ มาตัด
แล้วมาตัดไฟ
รถ
แต่ไม่รับผิดชอบแต่ไม่รับผิดชอบ
ไฟฟ้ามา จากไฟฟ้ามาเลย
อืม
แต่เขาไม่แหละเขาคนที่ออกมาทำแหละ ไปเลย
อ๋อแต่คุณลุงยังไม่เคยเข้าไปถามที่การไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวถ้าคุณร้องศูนย์ดำรงธรรมไว้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวหลังไมค์บันทึกเดี๋ยวติดตามศูนย์ดำรงธรรมให้
ครับผมร้องแล้วครับ
อ่าอ่า
นะ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นนะนายนพพงษ์นามสกุลอะไรครับ
สุดครับผมมันมาอยู่ที่ศูนย์ดำรงธรรมเมืองพลแล้วครับตอนนี้แต่ผมเป็นเรื่อง
เมืองพล
แรกๆผมไปจังหวัด
เดี๋ยวติดตามศูนย์ดำรงธรรมที่เมืองพลนะ
ครับ
ว่าคุณไปร้องทุกข์ไว้เนี่ยนะครับศูนย์ดำรงธรรมได้เชิญการไฟฟ้าและผู้เสียหายไปเจรจากันแล้วยังไปพูดคุยกันแล้วยังและปัญหามันอยู่ตรงไหนนะ
ครับผม
เพราะโดยข้อเท็จจริงยังไม่ปรากฏชัดฟังเรื่องเล่าไฟฟ้าบอกปฏิเสธไม่เกี่ยวกับเขาและไม่เกี่ยวกับเขาแล้วมันไฟฟ้ามันเป็นของใครสายของใครใครคน
อืม
ไฟฟ้าก็เป็น
นั้นรับผิดชอบเอานะเดี๋ยวผมค่อยพิสูจน์การพิสูจน์อย่างนี้โต้แย้งกันไม่จบเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะได้ตามไปที่การไฟฟ้าเมืองพลให้ว่ากรณีนายนพพงศ์มาร้องไว้เนี่ยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วขอให้แจ้งให้ผู้ร้องได้ทราบความคืบหน้าด้วยเอาตามนี้นะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
คุณหลุยครับยังอยู่ไหมหลุยนะเดี๋ยวให้คุณกสินตามเนาะตามไปที่
ครับผม
อืม
การไฟฟ้าเมื
อำเภอพล
องพลนะ
ค่ะ
นพพลนามสกุลอะไรนะ
ครับผม สุดโกธาครับ
สุดโกธา ไปร้องทุกข์ไว้วันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
ลองทุกนี้ มันมีหนังสืออยู่ครับแต่ผมจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เราตามเรื่องยากนะถ้าคุณไม่บอก
ครับ
วันที่ที่ชัดเจนนะ เอางี้คุณตามไปที่
ไม่
อืม
มันเป็นตามสองเรื่องนะครับ อยู่สองที่นะครับไปขอนแก่นแล้วก็ เขามาให้ขอนแก่นโยนมาให้เมืองพล
เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
ติดตาม
เข้าใจแล้วครับว่าต้องตามที่ต้นทางคือการไฟฟ้าเมืองพล
ผมก็เลยจำไม่ได้ว่าวันไหนนะ
อืม
นะครับเอาตามนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
อืม